จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเมืองมรดกโลกที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว เป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อันสะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองทางศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมที่ยังคงปรากฏให้เห็นจนถึงปัจจุบัน ศูนย์คุณธรรม ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และภาคีเครือข่ายความสุขชุมชน จัดงานตลาดนัดความสุขชุมชนครั้งที่ เจ็ด และงาน สี่ สิงหาคม วันคุณธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายใต้แนวคิด Moral Credit คุณธรรมสัมผัสได้ กินได้ สร้างชุมชนให้เป็นสุขอย่างยั่งยืน ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยความร่วมมือและสนับสนุนขององค์กรเครือข่ายขับเคลื่อนคุณธรรม ภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายทางสังคมต่อต้านการทุจริตด้วยมิติทางวัฒนธรรม ณ ตลาดโก้งโค้ง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยกิจกรรมในวันแรกมีการลงพื้นที่ศึกษาดูงานจำนวน สาม ชุมชนได้แก่ ชุมชนคุณธรรมบ้านไทรน้อย อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม นำความสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาเป็นจุดเด่นในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ชุมชนคุณธรรมบ้านเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ชุมชนดีมีภูมิปัญญา งามสง่าหลวงพ่อดำ ถิ่นวัฒนธรรมล้ำเลิศ ก่อเกิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และชุมชนคุณธรรมบ้านสามเรือน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ วิถีเกษตรผสมผสาน สืบสานประเพณีไทย ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีเห็ดตับเต่าและเทศกาลหุ่นไล่กา จากนั้นเป็นกิจกรรมถอดบทเรียนจากการศึกษาดูงานพื้นที่ สาม ชุมชน และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของชุมชนคุณธรรมต้นแบบจากจังหวัดต่างๆ ปิดท้ายด้วยกิจกรรมสัมพันธ์และชมการแสดงแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม กิจกรรมวันที่ สอง พิธีเปิดตลาดนัดความสุขชุมชนครั้งที่ เจ็ด โดยได้รับเกียรติจากนายธีรศักดิ์โฉมศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กล่าวเปิดงาน ต่อจากนั้นเป็นการปาฐกถาพิเศษหัวข้อ สร้างชุมชนเข้มแข็งเป็นสุข ด้วยพลังเครดิตความดี Moral Credit โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทีปาตี ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม เวทีแลกเปลี่ยนความเห็นเครือข่ายความสุขชุมชน และเครือข่ายทางสังคม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พิธีมอบสัญลักษณ์ชุมชนเข้มแข็งเป็นสุขต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติคนดีศรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และการประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนความสุขชุมชน โดยนายศิวโรจน์จิตนิยมประธานเครือข่ายความสุขชุมชน
ตลาดนัดความสุขชุมชนเนี่ย มันเป็นตลาดแห่งความสุขที่ทุกชุมชนหรือชุมชนทุกค่ายเขาจะได้มามีโอกาสมาเจอกัน เพื่อมาโชว์มาแชร์แล้วก็มาเชื่อม มีเอกลักษณ์เด่นๆอยู่สามเรื่อง เรื่องแรกก็คือ โชว์แชร์เชื่อม องค์ความรู้ของชาวบ้านในการแก้ไขปัญหาของชุมชน หรือพัฒนาสืบสานต่อยอดที่ประสบความสำเร็จ ในโน้ตฮาวต่างๆที่เป็นของชาวบ้านเอง เอกลักษณ์อันที่สองนี่ก็คือ การได้มาเรียนรู้เรื่องวิถีตลาด ซึ่งเราจัดงานในตลาดจริงๆ แล้วก็เขาก็มาเรียนรู้สัมผัสในการจัดการตลาด ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารสิ่งของเครื่องใช้ การแสดงอะไรต่างๆ เป็นต้น เขาจะได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆ ที่จะเอากลับไปใช้ได้ในชุมชนตัวเอง และก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาได้มาเชื่อมโยงกัน ซึ่งไม่ได้เจอแค่เครือข่ายชุมชนกันเอง แต่ว่าได้เจอทั้งเครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน ภาคประชาสังคม ภาครัฐ หน่วยงานต่างๆที่สนับสนุน มันทำให้เขาได้เกิดการต่อยอดในสิ่งที่เขาอยากพัฒนาต่อ และเกิดการมีเครือข่ายใหม่ๆเพิ่มขึ้น สามเอกลักษณ์เนี่ยคืองานตลาดนัดความสุขชุมชนที่ใครๆก็อยากมาร่วมงาน และเราจัดแบบนี้ต่อเนื่องมาครั้งที่เจ็ดแล้ว